ว่านเศรษฐีเรือนนอก ว่านเศรษฐีเรือนนอก จัดเป็นว่านมงคลเด่นในด้านเสริมโชคเสริมลาภ และยังจัดเป็นว่านมงคลในด้านอื่นด้วย อาทิ ว่านเมตตามหานิยม ว่านป้องกันภัย และว่านเสริมสิริมงคล ใช้ปลูกเป็นไม้มงคลและไม้ประดับ เนื่องจากมีแผ่นใบเรียวยาว และมีสีสันสวยงาม ปลูกทั้งในกระถางเป็นไม้ประดับ ฟอกอากาศในอาคาร และปลูกลงแปลงจัดสวน ว่านเศรษฐีเรือนนอก เป็นว่านที่เด่นด้านการเสริมโชคเสริมลาภ ดั่งคำในชื่อที่ว่า เศรษฐี โดยคำว่าเศรษฐี แสดงถึงความมั่งมี ศรีสุข ซึ่งถูกตั้งมาจากแถบสีเหลืองอ่อน หรือสีครีมบนแผ่นใบ ส่วนคำว่าเรือน ก็ถูกตั้งมาจากแถบสีเหลืองอ่อน หรือสีครีมบนแผ่นใบเช่นกัน ส่วนคำว่านอก ถูกตั้งมาจากตำแหน่งของแถบสีเหลืองอ่อน หรือสีครีมที่อยู่บริเวณขอบใบด้านนอก ในต่างประเทศ เรียกว่านเศรษฐีเรือนนอกว่า Spider Plant ต้นแมงมุม เป็นชื่อเรียกจากลักษณะของต้นอ่อน ที่เกิดกระจุกติดกันแน่นหลายต้นบนช่อดอก คล้ายกับใยแมงมุม บางคนก็เรียกว่า ต้นเครื่องบิน เป็นชื่อเรียกจากลักษณะการโยกไปโยกมาของต้นอ่อนบนช่อดอกที่ลอยพลิ้วไปพลิ้วมาเมื่อเวลาลมพัดแรง โดยเฉพาะส่วนปลายใบของต้นอ่อนแลดูคล้ายเครื่องบิน บินขึ้นลงไปมา ลักษณะของลำต้น ว่านเศรษฐีเรือนนอก เป็นพืชล้มลุกอายุนานหลายปี ลำต้นแตกกอออกเป็นทรงพุ่ม สูงประมาณ 30-50 เซนติเมตร ลำต้นกลม แข็ง ตั้งตรง และถูกหุ้มด้วยกาบ ใบเรียงสลับกันเป็นชั้นๆ ลำต้นมีแตกต้นใหม่ออกมาเรื่อยๆ คล้ายกับการแตกเหง้าของต้นตะไคร้ ลักษณะของใบ ใบว่านเศรษฐีเรือนนอก มีลักษณะเรียวยาว ปลายใบโค้งลงดิน ใบกว้างประมาณ 2-5 เซนติเมตร ยาวประมาณ 30-60 เซนติเมตร แผ่นและขอบใบเรียบ โคนใบแคบ กลางใบกว้าง ปลายใบแหลม แผ่นใบมีแถบสีเหลืองอ่อน หรือสีครีมสองแถบ บริเวณด้านนอกของขอบใบซ้ายกับขวา และอาจพบริ้วแถบเขียวขนาดเล็กแกมได้บ้าง ส่วนแผ่นใบด้านในจะเป็นแถบสีเขียวหนึ่งแถบ ดอก และต้นอ่อน เมื่อว่านเศรษฐีเรือนนอกเติบโตเต็มที่ ก็จะเริ่มออกดอก ซึ่งใช้เวลานานหลายปี จึงไม่ค่อยพบเห็นออกดอกให้เห็นบ่อยนัก นอกเสียจากว่าต้นเขาจะเจริญเติบโตจนพร้อมออกดอกจริงๆ ต้นอ่อนว่านเศรษฐีเรือนนอกจะเกิดบนก้านช่อดอก โดยจะแทงออกบริเวณข้อของก้านดอกติดกับตัวดอก ต้นอ่อนมีลักษณะคล้ายกับต้นแม่ทุกประการ และมีรากแทงออกมาบริเวณโคนต้น เมื่อก้านช่อดอกโน้มลงติดดิน ต้นอ่อนจะแทงรากลึกลงดิน และเติบโตเป็นต้นใหม่ หรือหากก้านช่อดอกยังไม่มีโน้มสัมผัสดิน ต้นอ่อนจะสลัดตัวทิ้งลงดินเอง และเติบโตเป็นต้นใหม่ ลักษณะของผล ผลเศรษฐีเรือนนอก มีลักษณะเป็นพูสามพู เชื่อมติดกัน ขนาดผลประมาณ 1 เซนติเมตร ผลอ่อนเปลือกผลมีสีเขียว ผลแก่มีสีดำ แต่ละพูมีเมล็ด 1 เมล็ด รวมใน 1 ผลมี 3 เมล็ด ความเป็นมงคล เศรษฐีเรือนนอกเป็นว่านป้องกันภัย ช่วยปัดภัยอันตรายทั้งหลาย ทั้งจากมนุษย์ สัตว์ และภูตผี รวมถึงสิ่งอัปมงคล ทั้งปวงให้แก่ผู้ปลูก และคนในบ้าน รวมถึงบริวารทั้งหลาย เศรษฐีเรือนนอกเป็นว่านเมตตามหานิยม ผู้ใดปลูกจะทำให้คนรักใคร่ ผู้คนนิยมชมชอบ ผู้คนนับถือ และมีความยำเกรง ทั้งต่อผู้ปลูก คนในบ้าน และบริวารทั้งหลาย เศรษฐีเรือนนอกเป็นว่านเสริมโชค เสริมลาภ ช่วยเรียกเงินเรียกทอง การค้าการขายเจริญก้าวหน้า หรืออาจมีโชคมีลาภภายในวันข้างหน้า เศรษฐีเรือนนอกเป็นว่านเสริมสิริมงคล ร่วมกัน ช่วยเสริมบุญบารมี เสริมดวงวาสนา ช่วยส่งเสริมในด้านเมตตามหานิยม ด้านเสริมโชคเสริมลาภ และด้านป้องกันภัยหรือสิ่งอัปมงคล ทั้งต่อผู้ปลูก คนในบ้าน และบริวารทั้งหลาย เศรษฐีเรือนนอกทั้งนี้ มีความเชื่อว่า หากว่าเศรษฐีเรือนนอกออกดอกช่วงใด ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่วาสนาผู้ปลูก หรือคนในบ้านจะมีมาก การทำมาค้าขายรุ่งเรือง อาจได้โชคลาภก้อนใหญ่ หรือมีการเลื่อนตำแหน่งหน้าที่เป็นต้น คาถากำกับ เป็นคาถาที่ใช้ท่องกำกับ ในตอนปลูกว่าน หรือตอนรดน้ำว่าน โดยแบ่งคาถาออกเป็น 4 ด้าน ซึ่งแล้วแต่จะเลือกท่องประเภทใด หรือท่องทุกคาถายิ่งเป็นมงคลดีแล ทางช่องชายจุฬาแชนแนลจะลงแนบไว้ด้านล่างคลิปนี้ สามารถกดเลื่อนดูได้ตามความต้องการ และตามความเชื่อนะคะและอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเรา และสิ่งที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่ทีมงาน Chayjula Channel นำเสนอคลิปดีๆ มีสาระแบบนี้เป็นประจำเรื่อยๆไปนะคะแต่หากผู้ปลูกหรือผู้ดูแลไม่ประสงค์จะท่องคาถานั้น ก็ทำได้เช่นกัน โดยตำราว่านกล่าวไว้ว่า เพียงตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธองค์ แล้วตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่ตนปรารถนาก็เพียงพอ ทั้งนี้ตำราว่านทั้งหลายอธิบายไว้ว่า การปลูกว่านผู้ปลูกควรหันหน้าไปทางทิศตะวันออกหรือทิศเหนือก่อนปลูก รวมถึงการท่องคาถาหรือการอธิษฐานก็เช่นกันค่ะ